นะครับผม วันนี้เรามาแซ่บๆด้วยกันครับ นี่คือ อ่า ผัดกะเพราแหนม เพราแหนมเปรี้ยวๆแซ่บๆกันเลยครับมาครับมา แหนม นี่แหนมแซ่บๆจะออกเปรี้ยวๆครับ เพราแหนมครับเพราแหนม กะเพรากะเพราเรานี่เป็นก้านเลย ก้านกะเพราหอมๆเลย สไตล์บ้านๆครับ พ่อครัวเอาหัวอาหารตามสั่ง อืม พริก พริกทั้งดุ้น แซ่บ แหนมก็แซ่บอร่อย มาครับผมมา อร่อยด้วยกันครับ อืม ทำเองอร่อยเอง อืม อร่อย เจอลูกโดดอีกแล้วลูกโดดลูกโดดลูกโดด ลูกโดดแซ่บ อืม แซ่บ ฟินเราฟินก่อน อืม ยอด ฟินฟิน คำนี้ก็ฟิน ฟิน อารมณ์ฟิน อืม อืม กะเพราแหนมเรา นึกได้อะไรกินได้อย่างนั้น นี่แหละครับเขาเรียกว่า อาหารตามสั่งเราครับ แหนม กะเพราแน่นอน
Yes!
คำโตเอาเลยลุยจวบ อืม จอก เปรี้ยวๆนิดหน่อยครับ พอดีเราชอบออกเปรี้ยวๆด้วยแหนมเนี่ย อืม อืม ครับ มาครับมาครับเด้อมาครับเด้อ สไตล์บ้านๆนะครับ อาหารตามสั่ง กะเพราแหนม กะเพราแหนม
ไม่พอเด็ดไม่คู่
เป็น
โค
อืม
โคโค
อืม สุดยอด ขอบคุณที่รับชมนะครับ คลิปหน้ามีเมนูอะไรก็จะ มาแนะนำให้ท่านชมต่อนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายนะครับ